Xeno Trunks ผู้พิทักษ์กาลเวลาสุดเท่ ผู้ใช้ดาบ Keysword ที่แท้จริง นี่คือทรังค์เวอร์ชันที่ไม่ได้มีแค่ความสิ้นหวัง แต่มาพร้อมกับพลังระดับพระเจ้า และดาบในตำนานที่สามารถล้มได้ทุกสิ่งครับ เรื่องราวของเขาเริ่มต้นหลังจากที่ทรังค์กลับไปจัดการเซลล์ในโลกอนาคตได้สำเร็จ แต่การเดินทางข้ามเวลาของเขาก็ไปเข้าตาโครโนอาไคโอชินแห่งกาลเวลา และทรังค์ก็ได้เข้าร่วมกับเธอในฐานะ Time Patroller คนแรกๆ เพื่อปกป้องประวัติศาสตร์ทั้งหมดของดราก้อนบอล Xeno Trunks สามารถเร่งพลังไปจนถึงร่างซูเปอร์ไซย่า3ได้ แต่นั่นไม่ใช่ร่างสุดยอดของเขาครับ เพราะในศึกสุดท้ายกับจอมมารเมจิคาบูล่าเขาก็ได้รับพลังจากเหล่า Time Patroller ชาวไซย่าคนอื่นๆ จนทะลุขีดจำกัดไปสู่ร่างซูเปอร์ไซย่า God ซึ่งในร่างนี้เขาถูกขนานนามว่าเป็นเทพเจ้าแห่งสงครามหรือ God of War เลยทีเดียวสำหรับเกร็ดน่ารู้นะครับ ตอนแรกทรังค์จะได้ร่างซูเปอร์ไซย่า4แต่ทีมงานไม่รู้จะออกแบบผมเขาให้เป็นสีไหน จึงได้ร่างซูเปอร์ไซย่า God แทนครับ แต่พลังที่แท้จริงของ Xeno Trunks คือการเป็นผู้ใช้ Keysword หรือดาบในตำนานเล่มนี้บ่อยที่สุด อย่างที่รู้กันครับว่ามันคือดาบบัคที่ทรงพลังขนาดที่จัดการจอมมารระดับพหุภพอย่างเมจิคาบูล่าได้โดยการฟันเพียงครั้งเดียว และนี่แหละครับคือเรื่องราวของเทพเจ้าแห่งสงคราม Xeno Trunks เวอร์ชันที่เท่และทรงพลังที่สุดในจักรวาลดราก้อนบอลครับ